สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวเชียงดาวกันนะคะ แล้วก็ไปพักที่บ้านผ่อดอยกอยดาวด้วยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่เชียงดาวนะคะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 70 กว่ากิโลค่ะ ระหว่างทางเราก็แวะทานกาแฟกันนะคะ ร้านนี้ก็คือร้านกาแฟสวนสนอำเภอแม่แตงนะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับสวนสนที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ ทานอิ่มแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเชียงดาวแล้วนะคะ ภูเขาที่เห็นข้างหน้านั้นก็คือดอยหลวงเชียงดาวค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ก็คือบ้านผ่อดอยกอยดาวค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ ซึ่งจอดรถได้หลายคันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ชั้น 2 ก็จะเป็นที่พักของเจ้าของที่พักนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกของร้านกาแฟนะคะ แล้วก็จะมีเถียงนาด้วย แล้วก็จะมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปบ้านพักนะคะ เหมือนบันดีฟเลย บ้านพักจะมี 3 หลังนะคะ คือบ้านผ่อดอย บ้านกอยดาว แล้วก็บ้านหมอกเช้าค่ะ บ้านพักของเราจะเป็นบ้านหลังแรกนะคะ ชื่อว่าบ้านผ่อดอยค่ะ จะเป็นบ้านผ่อดอยสมชื่อเลย เพราะหน้าบ้านสามารถมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวได้ชัดเจนเลยค่ะ บ้านพักจะเป็นลักษณะกระจกสองด้านนะคะ ทำให้มองเห็นวิวด้านนอกได้ชัดเจนเลยค่ะ ห้องพักสามารถนอนได้ 2 คนนะคะ แต่พอดีเรามา 4 คนก็เลยขอที่นอนเอ็กซ์ตร้าเพิ่มค่ะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย แต่ที่นี่ไม่มีทีวีนะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้เราซึมซับกับธรรมชาติอย่างเต็มอิ่มจริงๆเลย ที่จริงรอบๆบ้านพักจะต้องมีต้นข้าวนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมดินก็เลยยังไม่มีต้นข้าว แต่ตอนที่ไม่มีต้นข้าวก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จะได้เห็นเงาสะท้อนของดอยหลวงเชียงดาวในน้ำค่ะ เราก็นั่งชมวิวดูดอยหลวงเชียงดาวจนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ คือสวยมากๆเลยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ คือมาแอ่วดอยทั้งทีนะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะกินหมูกะทะกันนะคะ คือว่าหมูกะทะอร่อยมากเลย กินไปเมาท์มอยกับเพื่อนฝูงไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือกินไปด้วยชมวิวดอยหลวงเชียงดาวไปด้วยค่ะ กินอิ่มแล้วก็นอนเลยนะคะ Good night นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ตื่นเช้ามาอากาศสดชื่นมากเลยค่ะ เสียงนกเสียงกา โอ้ยธรรมชาติจริงๆเลย Good morning สวัสดีตอนเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ด้านหลังเป็นบ้านที่เราพักเมื่อคืนนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ด้านหลังเป็นดอยหลวงเชียงดาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ทานอาหารเช้าของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มแล้วก็กาแฟนะคะ บรรยากาศดีมากเลย กินอาหารเช้าไปชมวิวดอยหลวงเชียงดาวไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดถ้ำเชียงดาวนะคะ ระหว่างทางวิวสวยมากเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ วัดถ้ำเชียงดาว อันนี้ตรงบริเวณหน้าวัดนะคะ ซึ่งจะมีสระสีเขียวมรกตสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นฝายกั้นน้ำบริเวณหน้าวัดนะคะ ซึ่งจะมีปลาเยอะเลยอ่ะ คือปลาที่นี่ตัวโตมากๆเลยอ่ะ ถ้ามาเที่ยวเชียงดาวแล้วต้องไม่พลาดชิมขาหมูเชียงดาวนะคะ ร้านนี้เป็นเจ้าเก่าดั้งเดิมเลย จะบอกว่าขาหมูอร่อยมาก กินจนลืมอ้วนไปเลยค่ะ ก่อนกลับบ้านเราก็แวะมาร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้านกาแฟในสวน ซึ่งบรรยากาศดีมากเลยอะค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้มากๆเลยค่ะ และอีกที่หนึ่งที่เราจะต้องแวะเช็คอินถ่ายรูปกันก็คือสวนสนแม่แตงค่ะ มาเที่ยวทริปนี้สนุกมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ